สวัสดีค่ะเพื่อนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับพี่มิกวันทางช่อง YouTube Goods Mystore สิบห้า นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามให้ด้วยนะ ใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ในวิดีโอได้ว่ามาตอบให้กับทุกคน พรุ่งนี้จะไปฟลอริดาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ ก็เลยจะไม่มีเวลาไลฟ์วันนี้ก็เลยมาไลฟ์อีกคอนเทนต์หนึ่งนะคะ อะไรจ้านะคะ ทำกับข้าวไปด้วยไลฟ์ไปด้วยนะคะ ต้องขออภัยวันนี้นะคะเปิดประเด็นที่น่าสนใจนะคะอตอนนี้นะมันมีอีกอันหนึ่งที่อัปเกรดเลเวลมานะคะอัปเกรดเลเวลมาก็คือการหลอก ฝรั่งต่างชาตินะคะ หลอกทำวีซ่าแต่งงานวีซ่าคู่หมั้นให้กับสาวไทยนะคะ วันนี้พิมอยากจะมาเปิดคอนเทนต์นี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆนะคะว่า ตอนนี้มันมีรูปแบบนี้นะคะ มันมีรูปแบบนี้เพื่อที่คุณนั้นจะได้รู้เท่าทัน ว่ากรณีแบบนี้มันจริงหรือมันปลอมหรือมันลวงนะคะ อ่ามันมีก่อนหน้านั้นนะนะคะ มันมีก่อนหน้านั้นที่ มีผู้หญิงไทยคนหนึ่งนะเขาแชทกับอ่า ฝรั่งอ้างว่าเป็นฝรั่งอเมริกานะคะ อ่าเป็นฝรั่งอเมริกาแล้วทีนี้ก็คือ จะทำวีซ่าให้กับผู้หญิงไทย แต่เงื่อนไขก็คือจะต้องเสียเงินนะคะจะต้องเสียเงิน ค่าทำวีซ่าค่าดำเนินการให้กับทนายความ ทนายความหรือว่าอะไรพวกนี้นะ พิมก็เลยจะมาบอกว่า รูปแบบของการทำวีซ่านะมันจะต้องออกมาเป็นรูปแบบไหนเพื่อที่คุณนั้นจะไม่ได้โดนถูกหลอกนะนะคะ วีซ่าคู่หมั้นทุกประเทศนะจำไว้นะคะวีซ่าคู่หมั้นทุกประเทศไม่ว่าจะเป็นอเมริกาออสเตรเลียหรือว่าที่ไหนก็ตามนะ คุณจะต้องเคยเจอกันในชีวิตจริงหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งนะคะคุณจะต้องเจอกันในชีวิตจริงหนึ่งครั้งการเจอกันในทางออนไลน์เขาไม่นับนะคะเขาไม่นับว่าเป็นการเจอกันในชีวิตจริงนะจะต้องเจอกันในชีวิตจริงๆนะคะ หนึ่งครั้ง ถึงจะยื่นวีซ่าคู่หมั้นได้ ไม่ว่าจะวีซ่าคู่หมั้นประเทศไหนประเทศอเมริกาประเทศไหนก็ตามจะต้องเจอกันแล้วหนึ่งครั้งนะคะหนึ่งครั้งตัวเป็นๆเป็นๆเลยนะคะขนาดเจอกันแค่หนึ่งครั้งเวลาที่ไปสัมภาษณ์วีซ่าที่สถานทูตนะสถานทูตก็ยังจะถามว่าเฮ้ยคุณชัวร์หรือยังที่คุณจะทำวีซ่า ไปอยู่กับผู้ชายคนนี้คุณเพิ่งเจอกับเขาแค่ครั้งเดียวนะสถานทูตก็ยังจะถามคุณมานะคะยังจะถามคุณมาดังนั้น พิมจะบอกนะคะว่าวีซ่าคู่หมั้นทุกประเทศมันต้องเจอกันแล้วหนึ่งครั้งหากคุณยังไม่เคยเจอกันไม่สามารถที่จะยื่นได้ ไม่สามารถที่จะยื่นได้ด้วยกรณีไหนก็ตามไม่สามารถที่จะยื่นได้นะคะเพราะหากคนแค่คุยทางออนไลน์ไม่สามารถที่จะยื่นได้ ตอนนี้นะสแกมเมอร์มันอัปเกรดมันบอกว่ามันจะทำวีซ่าให้กับคุณนะคะแต่ว่าคุณมันก็สร้าง fake เว็บไซต์นะคะเว็บไซต์ปลอมนะคะเว็บไซต์ปลอมอีเมลปลอมอ้างว่ามาจากทางหน่วยงานของรัฐที่รับเรื่องทำวีซ่านู่นนี่นั่นนะดังนั้นนะพิมจะบอกนะคะว่าจะยื่นวีซ่าคู่หมั้นได้คุณต้องเจอกันหนึ่งครั้งและคุณจำเป็นที่ต้องกรอกฟอร์ม และคุณก็จำเป็นที่ต้องเซ็นชื่อของคุณ เซ็นชื่อของคุณนะคะราคาวีซ่าของแต่ละประเทศมันราคาไม่เท่ากันแต่คุณสามารถที่จะ search ออนไลน์ได้ว่าราคามันเท่าไหร่แล้วมันต้องส่งไปที่ไหนนะคะ ดังนั้นนะ ผู้ชายนะ แม้แต่ค่าวีซ่าพิมพ์จะพูดนะว่าค่าวีซ่าพวกนี้ผู้ชายต้องรับผิดชอบนะนะคะแต่หากเราจะรับผิดชอบในส่วนที่อยู่ที่ไทยนะคะอย่างวีซ่าคู่หมั้นนั้นนะหากเป็นวีซ่าคู่หมั้นอเมริกาตอนที่ไปสัมภาษณ์นะเราต้องเสียค่าวีซ่าค่าทำพาสปอร์ตค่านู่นค่านี้ส่วนนี้เรารับผิดชอบได้แต่ส่วน main หลักนะคะส่วน main หลักที่เราต้องจ่ายให้กับหน่วยงานของรัฐ ที่ต่างประเทศอย่างใน ในอเมริกาอเมริกามีหน่วยงานที่ยื่นวีซ่าเรียก ยู เอส ซี ไอ เอส นะคะ ยู เอส ซี ไอ เอส พวกนี้นะ ดังนั้นนะพิมจะบอกนะคะว่าเขาจะไม่ส่งอีเมลมาหาคุณพร่ำเพรื่อ เพราะมันมีพวกนี้ ที่เข้ามาหลอกรูปแบบนี้แล้วก็ผู้หญิงไทยแน่หลายคนก็ฟอนะคะตกหลุมพรางตกหลุมพรางโดนต้มโดนอะไรนะคะมาดูวีซ่าแต่งงานนะวีซ่าแต่งงานคุณต้องจดทะเบียนสมรส มุมไหนของโลกก็ได้นะไม่ว่าจะจดที่อเมริกาหรือว่าจดที่ไทยหรือว่าจดที่ไหนนะคะมันต้องจดทะเบียนสมรสก่อนยื่นนะก่อนยื่นก่อนยื่นวีซ่ามันต้องจดทะเบียนสมรสกันก่อนนะคะมันถึงจะยื่นวีซ่าได้และมันก็ไม่มีการจดทะเบียนสมรสออนไลน์ นะคะมันไม่มีการจดทะเบียนสมรสออนไลน์บางคนก็มาถามว่าที่อย่างในกรณีที่สามีเสียชีวิต แล้วเราไม่ได้หย่ากับเขาเนี่ย เราจะไปจดทะเบียนสมรส กับอ่า ได้ไหมจดได้นะคะเพราะว่าเขาตายแล้วไงนะคะเราก็ใช้ใบมรณะของเขานะคะมาเป็นเอกสารประกอบนะคะ มาเป็นเอกสารประกอบก็แค่นั้นนะคะ คุณสามารถและแต่ว่าพิมจะบอกนะว่า คนไหนที่สถานะนะ ไม่ได้โสดนะโอ๊ะใครอะ <laughs> ใครอะ
Big smile. You smile?
Yeah, it not not spicy at all Dada. I add all tomato in here.
Oh, good.
Yeah, no longer spicy.
It's it's like a tomato sauce for pasta.
Yeah, look like like that นะคะคนสวยมาแล้วนะคะ วันนี้ทำอ่ะเรียกว่าอะไรนะ ทำอ่าเมื่อวานนี้พี่อ่าพี่ปายอ่าใส่พริกเยอะมากแฟนกินไม่ได้มันเผ็ดเผ็ดจนควันออกหูวันนี้ก็เลยอ่าเอามาใส่มะเขือเทศเพิ่มนะคะมาใส่มะเขือเทศเพิ่มดังนั้นพิมจะบอกนะมันเป็นแบบนี้แหละนะคะเพราะตอนนี้นะมันมีคน fake นะคะสร้าง fake อีเมล fake นู่น fake นี่นะอย่างล่าสุดก็มีผู้ชายบอกว่า ส่ง fake อ่าอีเมลจาก ยู เอ็น มาให้ผู้หญิงนะคะ ให้ผู้หญิงผู้หญิงก็เชื่อนะ พิมก็เลยตอบไปสั้นๆว่าเขาบอกเนี่ยไง และที่สำคัญนะ อย่ากดไปมั่วซั่วนะ ลิงก์พวกนี้นะมันใส่สแปมนะคะ มันใส่สแปม มันใส่อ่าอีเมลขยะ หรือมันใส่อะไรที่สามารถที่จะล้วงข้อมูลของคุณนะนะคะ อย่ากดมั่วซั่วนะนะคะ เงินคุณศูนย์นะนะคะ เงินคุณศูนย์ แล้วล่าสุดนะ ที่พิมพ์เพิ่งแชร์ไปในเพจหาแฟนต่างชาติไป Goods Mystore สิบห้า นะว่า มีผู้หญิงไทยนะนะคะ รับจ้างเปิดบัญชีให้กับแก๊งสแกมเมอร์นะนะคะ ก็อย่างที่ผู้หญิงไทยในหลายคนตกเป็นเหยื่อก็โอนเข้าบัญชีผู้หญิงไทยด้วยกันนะคะ แต่ก็คือไม่กล้าแจ้งความกลัวพ่อแม่ด่ากลัวเพื่อนว่าโง่อะไรต่างๆนะตราบใดที่คุณไม่แจ้งความนะ พวกนี้มันก็จะไปหลอกคนอื่นๆนะหลอกคนอื่นๆ ดังนั้นมันก็จะเป็นแบบนั้นนะคะตกเป็นเหยื่อ พิมจะบอกนะว่า พิมพ์ลงอ่ะคลิปเรียกว่าอะไรพาสปอร์ตปลอมใน TikTok TikTok แบน <laughs> งานเข้าเลยนะคะ งานเข้าเลย เพราะว่าไม่คิดว่าเขาบอกว่าเป็นข้อมูลที่มันเป็นส่วนบุคคลนะนะคะ เพราะมีคนมาถามนะล่าสุดเลยนะคะ ว่าเฮ้ยพาสปอร์ตนี่มันจริงหรือมันปลอมพิมพ์ก็เลยไปลงวิเคราะห์การวิเคราะห์นะ ก็เลยโดน TikTok มันมันลบคลิปออกไปไม่รู้โพสต์อ่าโพสต์ได้หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ต้องฝากเพื่อนๆต้องระวังนิดนึงนะคะอ่า TikTok ตอนนี้นะค่อนข้างที่จะ sensitive มาก เป็นอีกแพลตฟอร์มที่แบบ sensitive มากๆนะคะ พอๆกับ Facebook นะ Facebook พิมพ์ ตอนนี้ก็ยังถูกเรียกว่าอะไรถูกจำกัดอยู่นะ ไปคอมเมนต์นะคะ คดีแตงโมนะนะคะ อย่างที่ไหนหลายคนรู้ว่าพิมพ์เคยอยู่ในวงการสีกากีมาก่อนและทีนี้ก็คือค่อนข้างที่จะอินมากกับการทำงานของ พนักงานสอบสวนของคดีนี้นะคะทำได้เชื่องช้ามากเหมือนเต่าคลานนะคะ เต่าคลาน แล้วทีนี้ก็เกิดข้อพิรุธเกิดข้อสงสัยในสังคมพิมพ์ก็เลยไปอินกับเขาพิมพ์คอมเมนต์ว่ามันน่าถีบจริงๆคำว่าน่าถีบจริงๆนะ มันผิดกฎของ ผิดกฎของ Facebook Facebook บอกว่าเราใช้ความรุนแรง เขา แบน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ให้โพสต์ ไม่ให้โพสต์ ไม่ให้คอมเมนต์ ไม่ให้กดไลค์ นะคะ แล้วก็คือ จำกัดฟีดในปกติแล้วเวลาที่เราโพสต์ในกลุ่มต่างๆนะมันจะขึ้นว่าโพสต์ของเรานั้นคนเห็นกี่คนนะนะคะ คนเห็นกี่คน และทีนี้ก็คือโพสต์ของพิมพ์นั้นนะคะโดนจำกัดหนึ่งเดือนนะคะ จากเดิมที่คนเห็นอาจจะสามร้อยนะคะ มันจำกัดมาให้เห็นแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นพิมพ์จะฝากเพื่อนๆนะคะว่าคอมเมนต์อะไรหรือว่าโพสต์อะไรนะนะคะ ตอนนี้ค่อนข้างที่จะ sensitive มาก sensitive แล้วก็ sensitive จริงๆ ว่า Facebook TikTok นะ แต่ YouTube คำคำบางคำก็โพสต์ไม่ได้นะนะคะโอ้ <laughs> เออ พรุ่งนี้จะพาเขาขึ้นเครื่องบินนะคะขึ้นเครื่องบินในในรอบหลายเดือนนะนะคะจะไปบ้านปู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะซึ่งปกติแล้วพิมจะไปทุกปีแต่โควิดนะคะก็เลย ก็เลยไม่ได้ไปมาประมาณสองปีแล้วนะคะ ใครมีคำถามขึ้นมาได้นะคะจ้าคุณหนึ่งนะคะจ้าพี่กุ้งนะคะเผ็ดนะนะคะคือเมื่อวานนี้พี่ปายหนูใส่พริกเยอะมากใส่ประมาณ อ่าเกือบยี่สิบเม็ดนะคะใส่เยอะมากนะตำตำตำมันนะคะแล้วก็ใส่ อะไรนะเขาเรียกว่า ใส่กะปิกะปิกุ้งนะคะทำให้แบบว่าเฮ้ยเขาเรียกว่าน้ำพริกอ่องนะอร่อยมากนะ <laughs> อวยยศตัวเองนะอร่อยมากนะคะอร่อยจริงๆนะคะ หนูน้อยได้ไปเที่ยวนะคะ ก็เลยจะจะบินไปประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะก็อาจจะไม่ค่อยได้ไลฟ์นะคะจะไม่ได้ไม่ไม่แน่ใจว่าจะได้ไลฟ์วันเสาร์หรือเปล่า โดนปิดกั้นนะคะคุณหนึ่งนะคะโดนปิดกั้นก็คือพิมพ์อินกับคำว่าตบคำว่าตีคำว่าถีบคำว่าอะไรที่แบบมันรุนแรงอะไรต่างๆแสดงถึงความรุนแรงเนี่ยนะคะ Facebook นะคะแบนหนึ่งวันนะคะพิมพ์ไปคนคอมเมนต์แค่ว่าไม่ได้ไปคอมเมนต์ที่ไหนนะคอมเมนต์ในใน Facebook ตัวเองนะว่ามันน่าถีบจริงๆ คำว่าน่าถีบนะ Facebook มันแบนแบนหนึ่งวันนะคะไม่ให้คอมเมนต์ไม่ให้โพสต์ไม่ให้ไลค์ แล้วก็แบบจำกัดฟีดนะคะในในกลุ่มหนึ่งเดือน นานมากนะคะ แล้วก็ TikTok เมื่อเช้าเนี่ยก็โดนโดนลบคลิป เพราะว่าลงคลิป Facebook อ่าเรียกว่าพาสปอร์ตปลอม เพราะผู้หญิงไทยนะพิมพ์พิมพ์ก็งงนะว่าคลิปที่มีความรู้จริงๆนะในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะ เรื่องอย่างดูตั๋วปลอมพาสปอร์ตปลอมอะไรต่างๆพวกนี้นะในหลายคนไม่ดูนะคะการโอนเงินปลอมพวกนี้ไม่ดูพอพิมพ์ลงไปในเป็นคลิปสั้นนะนะคะ อ่า TikTok ลบออกเลยนะลบออกเลยบอกว่าฝ่าฝืนกฎ กฎของของ TikTok นะคะดังนั้นพิมพ์จะบอกว่าตอนนี้นะนะคะจะโพสอะไรมากก็ไม่ได้นะคะ <laughs> จะโพสอะไรมากก็ไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็อย่าง Twitter นะตอนนี้พิมพ์ไปสิง Twitter เพราะว่านะคะ ใช่ค่ะพี่ปายพิมพ์ก็ไปทวี retweet ใน Twitter นะนะคะช่วยดันนะคะฝากเพื่อนๆนะคะช่วยดันคดีแตงโมนะนะคะเพราะเราไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับ คนใดคนหนึ่งหรือใครนะคะเป็นรายต่อไปนะคะคดีนี้ไม่ได้รับความยุติธรรมนะดังนั้นพิมพ์ก็ไปรีทวีตรีทวีตแล้วพิมพ์ก็ตามปกติพิมพ์จะไม่คอมเมนต์นะในเพจอีจันนี่จะไม่คอมเมนต์ นะคะตอนนี้ไม่ไปไปคอมเมนต์เพจจรยุทธ์เพจอีจันนะ <laughs> นะคะดูจนตาเป็นหมีแพนด้านะดังนั้นฝากเพื่อนๆช่วยกันดันนะคะช่วยกันดัน คือ จากที่เคยอยู่ในวงการสีกากีมานะบอกว่าตำรวจนะเก่งมากนะตำรวจไทยนี่เก่งมากนะอ่าพิมพ์พิมพ์ไม่ได้ทำงานด้านสอบสวนนะสืบสวนสอบสวนไม่เคยได้ทำงาน แต่จะบอกว่าใต้ดวงอาทิตย์นี้ไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้ แต่จะทำตอนจะทำเมื่อไหร่นั่นอีกเรื่อง <laughs> ใช่ค่ะพี่ปายนะคะแต่จะทำเมื่อไหร่อีกเรื่องหนึ่งนะนะคะ คือเห็นแล้วแบบหงุดหงิดมากนะคะสวัสดีค่ะคุณธนิยา อ่าพิมพ์เป็นคนชอบคอมเมนต์นะนะคะโดยส่วนตัวนะโดยเป็นคนชอบแสดงความคิดเห็นนะเห็นอะไรไม่ถูกลูกหูลูกตาเหมือนตอนนี้นะคนไปตามแซะแม่แตงโมนะคะ ตามแซะไปตามว่าไปตามด่าแกนะจะไปตามด่าแกทำไมนะคะโฟกัสแต่เรื่อง คดีดีกว่าไหมนะคะไปตามแซะหนูแกร้องเพลงก็ไปด่าแกคือเข้าใจว่าลูกเสียชีวิตไปจะให้แกร้องไห้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเหรอแกก็คือบางครั้งเราไม่รู้ในจิตใจเขานะเขาเครียดเขาทุกข์แค่ไหนนะเราก็ไม่รู้นะเราไปตามด่าตามว่าแกมันก็มันก็ไม่เท็จมันก็ไม่ถูกอ่ะรักแตงโมแล้วก็อย่าไปด่าแกเลยนะคะ ไม่ชอบเราก็ปล่อยผ่านก็แค่นั้นนะ นะคะ แค่นั้นนะคะพิมพ์ก็ไม่ได้ คือพิมพ์ไม่ไม่ไม่แซะแม่เขานะนะคะพิมพ์ก็จะตามแต่คดีเพราะว่าตอนนี้นะคะก็คืออมรินทร์เนี่ยเป็นอีกช่องหนึ่งที่พิมพ์ตามนะนะคะ อยากฝากเพื่อนๆไว้นะคะ ล่าสุดนะที่มีคนเข้ามาถามพิมพ์เรื่องการโอนเงินอันนี้เป็นรูปแบบใหม่นะอันรูปแบบใหม่ มันอัปเกรดเดี๋ยวพิมพ์จะทำคลิปนะคะมีเวลาคืนนี้หลังจากที่แพ็คกระเป๋านะนะคะตอนนี้แพ็คกระเป๋าใกล้เสร็จแล้ว มันมีการโอนเงินรูปแบบใหม่ เข้ามาถามแล้วทีพิมพ์ก็บอกว่า มันปลอมนะคะมันปลอม คือเขาบอกว่าเงินมันไม่เข้าบัญชีเงินไม่เข้าบัญชีก็คือปลอมนะนะคะก็คือปลอมแค่นั้น ดังนั้นนะ เราจำเป็นที่ต้องรู้แล้วก็ตามทันพวกนี้เพราะมันอัปเกรดไปเรื่อยๆสวัสดีค่ะคุณออนุมามันอัปเกรดไปเรื่อยๆนะคะและตามใดที่มีสาวไทยเข้าวงการสายฝอทุกวันนะนะคะมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆหากเราตามไม่ทันเราก็จะตกเป็นเหยื่อ อย่างล่าสุดนะมีคนมาอีกอ่าพิมพ์จะแนะนำกลุ่มนะ เขาอ่าแนะชื่อกลุ่มเทคนิคหาแฟนต่างชาตินะ กลุ่มวิธีหาแฟนต่างชาติเจ้าของกลุ่มเขาลบออกไปสมาชิกประมาณ สามหมื่น กว่าเขาลบออกไปแล้วทีนี้ก็เลยเขาก็เลยตั้งกลุ่มใหม่ชื่อกลุ่มเทคนิคหาแฟนต่างชาติก็เข้าไปก็เข้าไปจอยกันดูนะ พิมจะบอกว่า ในหลายคนมาคอมเมนต์ก็ก็น่าน่าสงสงสัยก็บอกว่าอย่างผู้ชายบล็อกเรานะเราจะทำยังไง คุณจะทำอะไรได้ได้นะคะเขาบล็อกเขาก็คือไม่อยากคุยกับเรานะคะเราก็แค่ move on บางคนก็ร้องห่มร้องไห้จะเป็นจะตายนะคะคุยกับผู้ชายมาเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนนะคะฉันตายแน่ๆตายขาดเขานะคะตายนะคะ อู้นะคะอย่าไปซีเรียสอะไรมากนะคะ ผู้ชายบล็อกก็บล็อกก็แค่นั้นก็จบก็ move on แค่นั้นนะคะเราทำอะไรไม่ได้ ย้ำนะว่าทำอะไรไม่ได้ คนเขาไม่ชอบนะคะ เขาก็ไม่ชอบเรา คนเขาที่จะชอบเรานะคะ เรายืนเฉยๆเขาก็ชอบ <laughs> เรายืนเฉยๆเขาก็ชอบนะนะคะ จะบอกจะบอกให้ <laughs> อ่ะเขาไม่ชอบเรานะ เราไปตามจิกตามจี้เขาก็ก็มันก็ไม่โอเค มันเคยมีกรณีนานแล้วล่ะที่ผู้หญิงไทยคนหนึ่งนะฟอเขาบล็อก ผู้หญิงนะนะคะ โทรข้ามทวีปไปที่บริษัทของผู้ชายนะ เพื่อที่จะไปคุยกับเขา ผู้ชายตกใจมากที่ได้รับโทรศัพท์นะนะคะ ผู้ชายก็แบบว่า เฮ้ย แบบว่าอยู่ตามฉันขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย ถามว่าไปต่อหรือพอแค่นี้ ผู้ชายก็ยังเทเหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นเขาบล็อกเราก็คือเขาไม่อยากคุยกับเราก็แค่ move on แค่นั้น เสียใจ hurt ได้นะ แต่ก็คือต้อง move on คุณจะร้องห่มร้องไห้จะเป็นจะตายไปก็ไม่มีประโยชน์นะ ไม่มีประโยชน์นะคะ ไม่มีประโยชน์ แล้วอ่าคืนนี้ค่ะมีเวลานะ จะทำคลิปไทยพาร์ทนะ ที่ตอนนี้กำลัง scammer กันเยอะ ตอนนี้ scammer เยอะมากนะคะ ที่ต้มคนไทยมันชวนลงคริปโตนะนะคะ ลงคริปโตล่าสุดเพื่อนใน Facebook นะเจอนะคะ ชวนลง หนึ่งพัน เหรียญนี่แหละนะคะ แต่พี่ไม่เคยได้ไม่ได้เคยได้ message พวกนี้นะนะคะ ไม่เคยได้ message พวกนี้ โอเคนะคะเพื่อนเดี๋ยวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไป เตรียมตัวใครมีคำถามก็คอมเมนต์นะคะ ใช่ค่ะพี่ปายนะคะ ก็คอมเมนต์ได้นะคะพรุ่งนี้ไม่ได้ไลฟ์นะพรุ่งนี้จะบินนะคะ จะบินแต่หากมีเวลาที่สนามบินเพราะว่าเลโอเวอร์เลโอเวอร์ประมาณสองชั่วโมงนะคะ ก็คือบินในในต่างรัฐในอเมริกานะ มันไม่มีบินตรงนะ ก็คือมันจะจะต้องมีการต่อเครื่องนะนะคะ ต่อเครื่องประมาณสองชั่วโมงเนี่ยแหละนะคะมีเวลาก็จะมาไลฟ์นะคะ มีเวลานะนะคะ ไปสนามบินไม่ใหญ่นะคะ จ้าพี่กุ้งนะคะ ไม่รู้ว่า flight จะ delay หรือเปล่า เพราะว่าลมแรงมากนะคะคืนนี้นะคะ ลมแรงมากพาหนูน้อยไปนะคะ พาหนูน้อยไปเที่ยว ไปเที่ยวไปเล่นกับปู่เขานะคะ จะได้ได้มีเวลาพักบ้างเลย <laughs> เพราะตอนนี้นะแม่ในเข้าห้องน้ำก็ต้องเอาไปด้วยนะคะต้องคือไปเข้าห้องน้ำก็ไปกับแม่นะคะ ไปตลอดไปที่ไหนก็ไปนะคะ ก็เลยแม่ไม่ขอให้แม่พักบ้าง <laughs> โอเคนะคะเพื่อนวันนี้ก็เจอกันแค่นี้ราตรีสวัสดิ์นอนเออนะคะ สุขสันต์วันเสาร์นะคะ วันเสาร์ที่ไทยนะคะ วันนี้ก็เจอกันแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ